อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เข้ม ป้องกันการลักลอบขนยาเสพติดและแรงงานต่างด้าว อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย สนธิกำลังหลายฝ่าย ร่วมกันป้องกันการลักลอบขนยาเสพติด และแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศ ตามแนวชายแดนของหมู่บ้านที่อยู่ติดแม่น้ำโขง โดยมีการจัดระเบียบเรือ จัดเวรยาม และลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายนิธิภัทร มลาศรี ปลัดอำเภอโพนพิสัยงานความมั่นคง ได้เปิดเผยเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันการลักลอบขนยาเสพติดและแรงงานต่างด้าว ในส่วนของอำเภอโพนพิสัย พร้อมทั้งการดำเนินการในส่วนของจุดจอดเรือ ความเข้มแข็งของชรบ และได้ฝากถึงประชาชนตามหมู่บ้านที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ในเขตอำเภอโพนพิสัยว่า
ท่านนายอำเภอได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ซึ่งประกอบไปด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบนะครับในพื้นที่ชายแดนเนี่ยครับสิบห้าหมู่บ้านโดยเฉพาะตำบลกุดบงก็คือบ้านหนองกุ้ง บ้านกุดบงบ้านหนองกุ้งใต้หนองกุ้งเหนือนะครับจำนวนแล้วก็บ้านใหม่ในห้าหมู่บ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ได้จัดชรบมาเข้าเวรยามโดยโดยจัดเป็นทั้งหมดสามผัดรวมกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ครับผม
ผัดแรกก็ตั้งแต่แปดโมงไปจนถึงสี่โมงเย็นผัดที่สอง สี่โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับผัดที่สามคือเที่ยงคืนไปจนถึงแปดโมงเช้า
ครับ ครับผม ครับผม
ก็จะวนรอบไปอย่างนี้ครับตลอดช่วงช่วงเข้มข้นคือช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมกรกฎาคมนะครับ
ครับผม ครับ
จะไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็หมายถึงว่าเราสกัดกั้นหนึ่งหลักๆก็คือเรื่องเรื่องยาเสพติดนะครับห้ามการนำลักลอบนำเข้ายาเสพติด
ครับ ครับผม ครับผม
สองห้ามมีการลักลอบส่งสิ่งสิ่ง นี้ของที่ภาษีข้ามไปฝั่งนู้น
ครับผม
สามก็คือการป้องกัน คนฝั่งนู้นเข้ามาโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ตลอดถึงการ ป้องกันการกระทำผิดต่างๆที่พวกมิจฉาชีพมาใช้อาศัยพื้นที่ชายแดนในการกระทำผิดนะครับที่นี่มีที่จุดจุดเรืออยู่อยู่รวมมาทั้งหมด
ครับ ครับ
สามจุดนะครับคือจุดกุดบง
ครับ ครับ
จุดบ้านใหม่แล้วก็จุดจุดหนองกุ้ง
ครับผม
หนองกุ้งเหนือใต้จะมาอยู่ที่เดียวกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็เรือแต่ละลำนะครับเราจะให้มีการเขียนเครื่องหมายเรือไว้เครื่องหมายเรือก็คือเป็น
ครับครับผม
เลขของตำบลเลขเลขของหมู่บ้านแล้วก็เลขของหมายเลขเรือ
ครับ ครับผม
แล้วก็เรือก็ต้องมีการติดธงเป็นสัญลักษณ์ว่า
ครับ
เรือลำนั้นเป็นเรือของสัญชาติไทย
ครับผม
นะครับถ้าเรือที่ไม่ได้ติดธงหรือไม่มีหมายเลขตามที่ได้กำหนดไว้ก็ถือว่าเป็นเรือที่ไม่ไม่ปรากฏสัญชาติอาจจะเป็นจากฝั่งนู้นหรือว่าเรือที่มาใช้ในการการทำความผิด
ครับผม
นะครับ
ตรงนี้เราดำเนินการยังไงครับถ้าเจอลักษณะนี้
ถ้าเจอนะครับถ้าเจอเราก็จะจะตรวจอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดมาแบบผิด
อย่างเมื่อกี้นี่ครับ ครับ
ไม่มีเครื่องหมายนี่เราก็จะยึดมาตรวจสอบแล้วก็ให้เจ้าของมาแสดงตนก่อน
ครับผม
นะครับถ้าสืบสวนว่าเป็นเป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมายก็จะตรวจยึดนะครับ
ครับผม
ครับ
ในส่วนความเข้มแข็งและเครือข่ายของเรา
ครับ
ตามหมู่บ้านต่างๆตอนนี้มีความเข้มแข็งมากน้อยขนาดไหน
พร้อมพร้อมครับพร้อมทุกหมู่บ้านนะครับชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะ ป้องกันการกระทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดและเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยเราเรามีความพร้อมครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ครับอยากจะให้ฝากถึงชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งโขงว่า
ครับ
ควรจะมีการปฏิบัติตัวยังไงอะไรประมาณนี้ในช่วงนี้นะครับ
ครับก็จะฝากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับผม
คือเจ้าที่ของเราเนี่ยอาจจะมีมีน้อยแต่ว่าเรา
ครับผม
ต้องดูแลนะครับ โดยเฉพาะตำบลกุดบงนี้ทั้งหมด เก้าจุดสอง กิโลเมตรเนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่ที่กว้างนะครับ
ครับผม
ถึงเราจะมีกำลังที่ตัดลาดตระเวนตลอด
ครับผม
ยี่สิบสี่ แต่ว่ามันก็จะหลุดหูหลุดตาไปบ้างนะครับก็ให้ฝากพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับผม
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังนะครับ ถ้าเกิดพบอะไรผิดสังเกตให้แจ้งเบาะแสมาที่เจ้าหน้าที่เพื่อจะได้ดำเนินการกับผู้กระทำความผิดนะครับ ในในส่วนของทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานชายแดน
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน